สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Animal Presents ในอาณาจักรของแมลง ซึ่งมีแมลงนับล้านสายพันธุ์ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าแมลงชนิดใดคือราชาแห่งพิษ จัสติน ชมิด นักกีฏวิทยาจากสถาบันชีววิทยาตะวันตกเฉียงใต้ของรัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกา เขาได้รวบรวมข้อมูลระดับความเจ็บปวดจากการถูกต่อยของแมลง โดยทดลองด้วยร่างกายของเขาเอง ด้วยการให้แมลงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิด ต่อยลงบนตัวของเขากว่า หนึ่งพัน ครั้ง เพื่อทดสอบความเจ็บปวดจากการโดนต่อย โดยที่เขาได้แบ่งความเจ็บปวดไว้ สี่ ระดับ และในวันนี้ผมและ Animal Presents จะพาทุกคนไปรู้จักกับ สิบ อันดับแมลงที่ต่อยได้เจ็บปวดที่สุดในโลก มันจะมีชนิดใดกันบ้าง และถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ อันดับที่ สิบ Common Yellow Jacket มันไม่ใช่ Yellow Jacket ตัวร้ายจากภาพยนตร์เรื่อง Ant-Man แต่ความร้ายกาจของมันทำให้มันถูกจับเป็นตัวร้ายคู่ปรับตลอดกาลของ Ant-Man Yellow Jacket คือสายพันธุ์ที่พบในฟลอริดา ลำตัวจะเป็นสีเหลืองสลับดำ มีความดุร้ายและก้าวร้าว มันจะปกป้องรังและนางพญาเท่าชีวิต Yellow Jacket มีลักษณะคล้ายผึ้งแต่ไม่ใช่ผึ้ง ความแตกต่างระหว่างผึ้งกับต่อ สังเกตได้จากกลางลำตัว ซึ่งตัวต่อจะเล็กและบางกว่าต่องานมีความยาวประมาณ สิบสอง มิลลิเมตร ส่วนราชินีมีขนาดใหญ่ประมาณ สิบเก้า มิลลิเมตร ต่อชนิดนี้เป็นที่น่ารำคาญสำหรับมนุษย์ เพราะมันชอบสร้างรังบริเวณบ้านคน หรือต้นไม้บริเวณใกล้เคียง ซึ่งในรังอาจมีต่อมากถึง สี่พัน ตัว มันจะเข้าโจมตีเมื่อรู้สึกว่าโดนคุกคาม การถูกโจมตีซ้ำหลายครั้ง อาจทำให้เกิดอาการเจ็บปวดรุนแรง แน่นหน้าอก หายใจลำบาก และอาจเป็นลมได้ชมิดได้อธิบายถึงความเจ็บปวดจากการโดน Yellow Jacket ต่อยว่า เหมือนกับคุณเอาบุหรี่จิ้มลงที่ลิ้นของคุณ ซึ่งความเจ็บปวดนั้นอยู่ในระดับที่สอง อันดับที่ เก้า Bald Faced Hornet ชื่อของมันถูกเรียกตามหัวและหน้าผากของมันที่มีลักษณะโล้น พบได้ทั่วทวีปอเมริกาเหนือและตอนใต้ของแคนาดา มีลำตัวยาวประมาณ สิบสามถึงยี่สิบ มิลลิเมตรรังขนาดใหญ่สร้างตามต้นไม้ในป่า ในหนึ่งรังสามารถมีตัวต่อ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย ตัว Bald Faced Hornet มันมักจะโจมตีผู้บุกรุกรังของมันโดยการต่อยซ้ำแล้วซ้ำอีก พิษของมันทำให้เกิดอาการปวด อักเสบ เป็นผื่นแดง มีอาการคันและรู้สึกปวดแสบปวดร้อน และมันยังสามารถพ่นพิษใส่ดวงตาของผู้บุกรุก ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการตาบอดชั่วขณะได้ ชมิดได้อธิบายความรู้สึกจากการโดนต่อยของพวกมันว่าแมลงตัวนี้มีพิษที่ทำให้เกิดอาการเจ็บแสบ และคนส่วนใหญ่จะมีอาการบวมเป็นเวลาเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งมีความเจ็บปวดอยู่ในระดับที่สอง อันดับที่ แปด European Hornet แตนยุโรปเป็นแมลงสังคมและอาศัยอยู่ในรังที่มีแตนประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย ตัว ล่าแมลงขนาดใหญ่เช่นตั๊กแตน แมลงวันและผึ้ง พวกมันยังสามารถกินผลไม้และน้ำหวานเป็นอาหารได้ แตนยุโรปมีความยาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า มิลลิเมตร มีขนาดใหญ่กว่าแตนหลายชนิด แต่มีขนาดเล็กกว่าแตนยักษ์เอเชีย เป็นแมลงที่รักสงบ แต่จะก้าวร้าวเมื่อถูกบุกรุก แตนหนึ่งตัวสามารถต่อยซ้ำได้หลายครั้ง พิษที่ทำให้เกิดอาการเจ็บปวด คันและบวมประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในกรณีที่แพ้อาจทำให้เกิดอาการเจ็บปวดต่อเนื่องกันหลายวัน ชายผู้มีประสบการณ์แพ้บอกถึงอาการหลังจากโดนต่อยว่า มีความรู้สึกเสียวซ่านไปทั้งตัว อาการปวดหัวและหายใจถี่ การเต้นของหัวใจที่เร็วและผิดปกติ และต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล แตนยุโรปถือว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ และได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศเยอรมนี การฆ่าหรือทำลายรัง มีค่าปรับถึง ห้าหมื่น ยูโร อันดับที่ เจ็ด Yak Killer Hornet แตนยักษ์เอเชีย หรือที่รู้จักกันในนามแตนยักษ์ญี่ปุ่น จัดว่าเป็นแตนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยความยาวลำตัวประมาณ สี่สิบห้า มิลลิเมตร และเหล็กในที่ยาวถึง หก มิลลิเมตร ชื่อของมันได้มาจากฉายาที่แปลว่านักฆ่าที่เยือกเย็น พบได้ในทวีปเอเชียตั้งแต่รัสเซีย เกาหลี จีน และญี่ปุ่น ทำรังบนต้นไม้ในป่าและที่สูงอย่างบนภูเขา กินสัตว์และแมลงขนาดใหญ่เป็นอาหาร พิษของมันมีฤทธิ์สามารถทำลายเนื้อเยื่อได้ พิษที่มีสารนูโทรท็อกซิน ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต แม้กระทั่งคนที่ไม่แพ้ แต่ได้รับพิษในปริมาณที่มากเพียงพอ การโดนต่อยจำนวนหลายครั้งอาจทำให้ไตวายล้มเหลวและถึงตายได้ นักคีตวิทยาของญี่ปุ่นบรรยายถึงความรู้สึกจากการโดนต่อยว่าเหมือนเอาตะปูรนไฟมาทาบไว้ที่ขา ในประเทศจีนมีชาวบ้านโดนต่อยักษ์เอเชียต่อย หนึ่งพันหกร้อย คน เสียชีวิต สี่สิบเอ็ด คน และมีอาการสาหัส สามสิบเจ็ด คน และในประเทศญี่ปุ่นมีผู้เสียชีวิตจากการโดนต่อยักษ์เอเชียต่อยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนต่อปี อันดับที่ หก Red Pepper Wasp ถูกตั้งชื่อจากลักษณะการสร้างรังโดยใช้น้ำลายจากการแปลงวัสดุจากพืชให้กลายเป็นกระดาษ มันชอบสร้างรังบนหลังคาและกรอบประตูของอาคาร ต่อชนิดนี้ไม่มีความก้าวร้าวเหมือนต่อสายพันธุ์อื่น มันจะโจมตีเมื่อรู้สึกว่าถูกคุกคามเท่านั้น โดยมันจะปล่อยฟีโรโมนเพื่อเตือนสมาชิกตัวอื่นๆ การต่อยของต่อกระดาษส่งผลให้เกิดอาการปวดที่รุนแรง มีอาการคัน อาการบวม อาการแพ้และรอยแดง คนที่มีอาการแพ้อาจเสียชีวิตได้ ถ้าถูกต่อยซ้ำๆหลายครั้ง ชมิดได้อธิบายถึงการต่อยของต่อชนิดนี้ว่าเป็นความรู้สึกที่เหมือนถูกเผาไหม้และการกัดกร่อนคล้ายถูกกรดไฮโดรคลอริกเทลงที่ร่างกาย ซึ่งความเจ็บปวดอยู่ในระดับที่สาม อันดับที่ห้า Velvet Ant มดกำมะหยี่หรือมดขนสามารถพบได้ทั่วโลกประมาณ แปดพัน สายพันธุ์ และ สี่ร้อย สายพันธุ์ที่พบได้ในภาคตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกา ขนาดใหญ่ที่สุดที่พบในอเมริกามีความยาวประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นิ้ว อาศัยทำรังอยู่ตามพื้นดินที่แห้งแล้งและตามเศษซากไม้ ตัวผู้จะดูเรียบๆ ต่างจากตัวเมียที่มีสีสันสดใสและมีปีกที่บินได้ ทำให้บางคนคิดว่ามันเป็นตัวต่อมดกำมะหยี่มีนิสัยไม่ก้าวร้าว จะหลบหนีเมื่อถูกคุกคาม และส่งสัญญาณเตือนด้วยเสียงและสีจากตัวของมัน บางครั้งมักถูกเรียกว่า cow killer เพราะพิษจากการต่อยของมดกำมะหยี่ตัวเมีย ที่สามารถทำให้วัวหรือมนุษย์เสียชีวิตได้ มดกำมะหยี่มีเหล็กในที่มีความยืดหยุ่น พิษจากการถูกต่อยทำให้เกิดความเจ็บปวดที่รุนแรง กล้ามเนื้อเกร็ง ร่างกายเหมือนถูกเผาไหม้ระยะเวลาความเจ็บปวดกว่า สามสิบ นาที ซึ่งความเจ็บปวดอยู่ในระดับที่สาม อันดับที่สี่ Florida Harvester Ant เป็นมดที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในภาคตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกา มีลักษณะคล้ายมดคันไฟ มีนิสัยดุร้ายและพร้อมจะต่อสู้กับทุกสิ่งที่ล่วงล้ำเข้ามาในอาณาเขตของมัน เป็นหนึ่งใน ยี่สิบสอง ชนิดของมดจำพวก Harvester Ant ที่เก็บเมล็ดพืชและอาหารจำนวนมากไว้ในรังใต้ดินเพื่อกินในภายหลัง มีสีแดงสนิมสีเข้ม และมีขนาดประมาณ หกจุดห้าถึงสิบ มิลลิเมตร มดทหารจะมีขนาดที่ใหญ่ที่สุด และยังโดดเด่นด้วยหัวที่มีขนาดใหญ่ และสร้างรังในพื้นดินที่เป็นทรายที่เจาะลึกลงไปถึง สอง เมตร ทางเข้ารังมักปกคลุมด้วยก้อนกรวดเล็กๆ เป็นเครื่องหมายอาณาเขตขับไล่การลุกรานจากมดสายพันธุ์อื่นๆ มดชนิดนี้จะไม่บุกรุกบ้านและอาคาร แต่จะสร้างรังในบริเวณรอบๆสวนพืชผัก และเป็นศัตรูพืชตัวฉกาจ มันอาจจะเป็นมดตัวเล็กๆ แต่การต่อยของมันมีฤทธิ์กับระบบน้ำเหลืองการฉีดสารพิษเข้าสู่ผิวหนังจะเกิดอาการชา ปวดแสบปวดร้อน อาการบวมและแดงเกิดขึ้นในบริเวณที่ถูกต่อย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอายุของผู้ถูกต่อย อันตรายถึงชีวิตอาจเกิดขึ้นได้จากอาการแพ้อย่างรุนแรง ที่เกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆ หลังจากการถูกต่อย อาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย ความวิตกกังวลอย่างฉับพลัน อาการวิงเวียนศีรษะ หายใจลำบาก แน่นหน้าอกและมีอาการคันหรือบวมบริเวณดวงตา ริมฝีปาก หรือพื้นที่อื่นๆของใบหน้า ซึ่งความเจ็บปวดอยู่ในระดับที่สาม อันดับที่สาม ทารันทูล่าฮอกวอช อย่าเข้าใจผิดว่ามันคือแมงมุมทารันทูล่า แต่ชื่อของมันได้มาจากการที่มันล่าแมงมุมทารันทูล่าเป็นอาหาร ทารันทูล่าฮอกเป็นตัวต่อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสายพันธุ์ต่อสีฟ้าดำ มีขายาวที่มีกรงเล็บที่ออกแบบมาเพื่อช่วยจับเหยื่อขณะฉีดพิษ พบได้มากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อเมริกาใต้ และแอฟริกา อาหารหลักของมันคือแมงมุมทารันทูล่า พิษของมันสามารถทำให้แมงมุมทารันทูล่าเป็นอัมพาตได้ จัดเป็นหนึ่งในสามของแมลงที่ต่อยเจ็บที่สุดในโลก ชมิดได้อธิบายถึงความรู้สึกขณะถูกต่อยว่าเหมือนถูกกระแสไฟฟ้าช็อตอย่างรุนแรง จนต้องลงไปนอนดิ้นและกรีดร้องออกมา ซึ่งความเจ็บปวดอยู่ในระดับที่สี่
Yep. Oh! Oh my gosh! Oh!
อันดับที่สอง Warrior Wasp เป็นตัวต่อขนาดกลางลำตัวยาวประมาณ ยี่สิบ มิลลิเมตร พบในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ในสภาพภูมิอากาศเขตร้อน เช่นป่าฝนที่มีความชื้นค่อนข้างสูง มักจะสร้างรังบนต้นไม้ที่มีลำต้นแบนราบ ที่มีความสูง หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หก เมตร เหนือพื้นดิน เป็นตัวต่อที่ต่อยได้เจ็บปวดเป็นอันดับที่สองของโลก จากการทดลองกับหนู ผลการต่อยของมันให้ความเข้มข้นของพิษถึง สาม มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว ชมิดได้อธิบายความรู้สึกขณะถูกต่อยว่า เหมือนถูกล่ามโซ่ท่ามกลางการไหลของลาวาภูเขาไฟ ความรู้สึกเจ็บปวดกินเวลานานหลายชั่วโมง ซึ่งความเจ็บปวดอยู่ในระดับที่สี่ อันดับที่หนึ่ง Bullet Ant Bullet Ant หรือมดกระสุน คือชื่อที่ใช้เรียกตามสมญานามความเจ็บปวดอันดับหนึ่งของมัน เพราะมันต่อยได้เจ็บปวดเหมือนถูกยิงด้วยกระสุนปืน มดชนิดนี้พบได้ในป่าฝนแถบนิคารากัว ฮอนดูรัส และปารากวัย พิษของ Bullet Ant ไม่สามารถฆ่าคนได้ แต่กลับให้ความทรมานที่ลืมไม่ลงไปชั่วชีวิต แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นสัตว์ที่ให้แต่ผลเสีย ในพิษของ Bullet Ant นั้นมีสารโพลีเนท็อกซิน ซึ่งถ้าแยกออกมาใช้ มีฤทธิ์ทำให้กล้ามเนื้อของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหดตัวเป็นเวลานาน และบล็อกระบบประสาท ซึ่งตอนนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังหาทางประยุกต์ใช้ในการแพทย์อยู่ ชนเผ่าสเทอรีมาวีในป่าลึกของประเทศบราซิล ได้มีประเพณีสำหรับชายหนุ่มที่จะก้าวผ่านไปสู่การเป็นผู้นำครอบครัว โดยจะนำมดกระสุนมาลมยาสมุนไพรให้สงบลง และนำไปใส่ไว้ในถุงมือเป็นจำนวนหลายสิบตัว และให้ชายหนุ่มผู้นั้นเอามือสอดเข้าไปในถุงมือ เป้าหมายคือทนอยู่ให้ได้เป็นเวลา สิบ นาที การจะสำเร็จพิธีกรรมอย่างแท้จริงนั้น เด็กชายคนนั้นต้องทำแบบนี้ให้ครบ ยี่สิบ ครั้งในรอบหลายเดือน หรืออาจเป็นปี
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระใน อี พี นี้ ถ้าท่านถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใน อี พี ต่อไป สำหรับ อี พี หน้าเราจะนำเสนอเรื่องอะไร รอติดตามรับชมในเร็วๆนี้ สำหรับวันนี้ผมและ Animal Presents ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ